คืออยากเรียนรู้ขายฝากกับจำนง เพราะว่ามี case study แล้วก็เอ่อเอ่อ case study จริง เพราะว่าอยากทำอะไรก็ต้องต้องทำต้องเรียนรู้จะดีขึ้น สวัสดีครับ ผมชื่อเซนครับ เป็นคนสิงคโปร์แต่ว่าอยู่เชียงใหม่หลายปีแล้วครับ ภรรยาเอ่อเป็นคนไทย เราทำอสังหาริมทรัพย์ด้วยกัน คือวันนี้มาตรงนี้คืออยากเรียนรู้เอ่อขายฝากกับเอ่อจำนองกับจำนองต่างกันอะไร แล้วก็มีมีต้องเอ่อต้องระวังอะไร ถ้าทำอันนี้ต้องเอ่อมีมีอะไรประโยชน์อะไรเอ่อหัวข้อเหมือนเอ่ออะไรตามเอ่อทำได้อะไรทำไม่ได้ แล้วก็เอ่อถ้าทำจริง ๆ ต้องระวังอะไร ต้องต้องดูอะไร ต้องเอ่อเอ่อประมาณนี้ครับ ได้ได้ประโยชน์เยอะครับเอ่อน่าสนใจ เพราะว่ามี case study แล้วก็เอ่อเอ่อ case study จริง แล้วก็ช่วยเราเรียนรู้ง่ายอ๋อดีมากครับครับ เพราะว่าเอ่อรู้จักเพื่อนๆก็ทุกคนก็เอ่ออยู่ที่ทำอสังหาริมทรัพย์หรือว่าสนใจทำอันนี้แล้วก็เอ่อจะจะรู้จักกันดี แล้วก็เราก็มีโครงการที่เชียงใหม่ แล้วก็อยากแนะนำ <laughs> คุณอื่นด้วย ถ้าถ้าเอ่อคุณสนใจมาเชียงใหม่ไปเที่ยวเราจะรู้จักกัน แล้วก็เอ่อแชร์ข้อมูลกัน หรือว่าแชร์โน้ตฮาวก็ก็น่าสนใจเอ่อแนะนำมาเรียนครับ <laughs> คือเพราะว่าอยากทำอะไรก็ต้องต้องทำต้องเรียนรู้แล้วก็เอ่อจะจะดีขึ้นจะจะดีกว่า สนุกกับดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ